สัปดาห์นี้มีหนังใหม่เรื่องอะไรน่าดูบ้าง ตามมาทางนี้เลยค่ะ
เตรียมตัวเผชิญหน้ากับปีศาจที่หลอนที่สุดในจักรวาลคอนเจอริงที่จะกลับมาสยองยิ่งกว่าเก่าใน The Nun 2 ตำนานบทต่อไปของปีศาจแม่ชีสุดคลั่งที่มาพร้อมพลังที่ใครก็ไม่อาจต้านทาน นับถอยหลังเตรียมหลอนกระชากวิญญาณ 7 กันยายนนี้ทั้งในระบบปกติ IMAX 4DX และ Screen X แล้วก็ห้ามพลาดกับความสนุกตื่นเต้นสุดอลังการ กับเรื่องราวของตำนานทหารเสือและนักดาบหนุ่มดาตายัง ที่โชคชะตากำหนดต้องมาเผชิญภัยร้ายระดับชี้เป็นชี้ตายประเทศฝรั่งเศส ในหนังพีเรียดสุดยิ่งใหญ่เรื่องสามทหารเสือกำเนิดนักรบดาตายัง เตรียมพบกับสงครามสุดมันนี้ในวันที่ 7 กันยายน นอกจากนี้เมเจอร์ก็ยังมีหนังใหม่น่าดูอีกหลายเรื่อง อย่าลืมมาดูหนังกันที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะทุกคน